มวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม 2559 เวลาประมาณ 14:15 น.คู่ที่ 3 พิกัดน้ำหนัก 121 ปอนด์โชคนำชัย ส.เสือเพชรมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวารูปร่างเตี้ยสั้นเป็นมวยเข่าอาชีพเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบู๊ดุดันเปิดเกมเดินหน้าท้าชนตลอดการยืนระยะมวยดี แต่อาวุธมวยมีน้อยกว่าเหลี่ยมเชิงมวยเป็นรอง แต่แพ้ขุนศึกน้อยศิษย์แก้วประพลมวยจังหวะเตะต่อยถนัดซ้ายฝีมือดีครบเครื่องหมัดออกได้รุนแรงเตะซ้ายได้แม่นยำรุนแรงคล่องแคล่วว่องไวเข่าในพอได้ปล้ำรัดมัดตีสู้แข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยหลากหลายกว่าเหลี่ยมเชิงมวย ดีกว่าต้นไปก่อนแน่ปลายปลายน่าจะเอาตัวรอดได้ คู่ที่ 4 พิกัดน้ำหนัก 128 ปอนด์นวพล พีเค.แสนชัยมวยไทยยิมมวยจังหวะเตะต่อยถนัดซ้ายฝีมือดีครบเครื่องหมัดออกได้ดีเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงวงในมีศอกระยะ ประชิดอาวุธมวยหลากหลายเหลี่ยมมวยดูเป็นรอง จะแพ้เทพบุตร ศิษย์อุ๊อุบลมวยจังหวะเตะต่อยถนัดซ้ายฝีมือดีครบเครื่องแข้งซ้ายออกได้รุนแรงและแม่นยำคล่องแคล่วว่องไวเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดักแทงดักเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยหลากหลายกว่าเหลี่ยม ชิงมวยดีปลายโดนเยอะอาจมีแผ่วได้